การคำนวณค่าต่างๆที่ใช้ในระบบโรงเรือนระบบ อี แว๊ป นะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำเลยก็คือการคำนวณปริมาตรของโรงเรือนหรือว่า house volume นะครับก็ง่ายๆก็คือกว้างคูณยาวคูณสูง ความสูงเนี่ยมันก็จะมีความสูงกับความสูงเฉลี่ย กว้างคูณยาวก็คือกว้างประมาณสิบเมตรสิบสองเมตรสิบหกเมตรอันนี้แล้วแต่ความกว้าง ความยาวของโรงเรือนนะครับอาจจะเป็นห้าสิบเมตรหกสิบเมตรหนึ่งร้อยเมตรหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรอันนี้ก็แล้วแต่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ว่าเราจะสร้างนะครับสำหรับความสูงเฉลี่ยเนี่ยนะครับ โรงเรือนที่ใช้สำหรับการเลี้ยงไก่มันจะมีอยู่สองรูปแบบนะครับ ถ้าเป็นโรงเรือนแบบเก่ามันจะเป็นแบบจั่ว นะครับเรานึกถึงแบบจั่วนะครับก็คือตรงกลางจะสูงกว่าด้านข้าง เพราะฉะนั้นความสูงของโรงเรือนเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นความสูงเฉลี่ย นะครับก็จะมีสูตรในการคำนวณนะครับก็คือ ความสูงจากพื้นถึงเสา แล้วก็คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสองของความสูงจากเสาจนถึงจั่วโดยประมาณ นะครับ อันนั้นโรงเรือนแบบเก่ามักจะเป็นจั่วแต่ถ้าเกิดเป็นโรงเรือนแบบใหม่ที่เขาสร้างมาเพื่อระบบ อี แว๊ป โดยเฉพาะ มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับก็คือมันก็จะมีเพดาน ซึ่งเพดานเนี่ยมันจะเป็นแนวระนาบก็คือความสูงของเพดานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเท่ากับความสูงของเสาหรือว่าจะเท่ากับความสูงของผนัง เพราะฉะนั้นในตัวอย่างเนี้ยผมเอาตัวอย่างของโรงเรือนแบบเก่ามาใช้ สำหรับโรงเรือนแบบใหม่นี่ง่ายมากเลยนะครับ ปริมาตรของโรงเรือนก็มีค่าเท่ากับความกว้างความยาวความสูงแล้วก็คูณออกมามันก็จะได้เป็นปริมาตรนะครับแต่ถ้าเกิดเราเป็นโรงเรือนแบบเก่านะครับความสูงเฉลี่ยเนี่ยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับความสูงของเสาหรือว่าความสูงจากพื้นถึงผนัง บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยความสูงจากเสาจนถึงจั่ว นะครับ ในตัวอย่าง ในตัวอย่างก็คือโรงเรือนโรงเรือนหลังเนี้ยนะครับมีเสาสูงอยู่สามเมตร แล้วก็ถ้าเกิดว่าวัดความสูงจากพื้นจนถึงจั่วจนถึงเพดานข้างบนสุดเลยเนี่ยที่ส่วนที่สูงที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณห้าเมตร เพราะฉะนั้นความสูงจาก ประมาณการนะครับความสูงจากเสาไปจนถึงจั่วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสองเมตร นะครับเพราะฉะนั้นความสูงเฉลี่ย จากเสาไปจนถึงจั่วเนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยสองก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นปริมาตรของโรงเรือนหลังนี้ก็จะมีค่าเท่ากับกว้างคูณยาวแล้วก็คูณด้วยความสูงเฉลี่ย ก็คือ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นโรงเรือนหลังนี้ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรความกว้างอยู่ที่สิบสองเมตรแล้วก็ความสูงเฉลี่ยอยู่ที่สี่เมตรนะครับก็คือสามบวกหนึ่งกลายเป็นสี่ เพราะนั้นปริมาตรของโรงเรือนหลังนี้นะครับถ้าเกิดเราคำนวณออกมาปริมาตรก็มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบคูณสิบสองคูณสี่นะครับมีค่าเท่ากับ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตร สิ่งที่เราจะต้องคำนวณประการต่อไปก็คือในเรื่องของพื้นที่หน้าตัดของโรงเรือนพื้นที่หน้าตัดก็คือกว้างคูณสูง ก็คือสิบสองกว้างสิบสองเมตรสูงก็คือสี่เมตรนะครับกว้างคูณสูงก็จะมีค่าเท่ากับสี่สิบแปดตารางเมตร นะครับ แล้วที่เรากำหนดนะครับก็คือความเร็วลมสูงสุดที่เราต้องการเนี่ยนะครับจะอยู่ที่สามเมตรต่อวินาทีหรือ หกร้อย ฟุตต่อนาที นะครับ แล้วก็ อัตราการระบายอากาศออกทั้งหมดนะครับ หรือว่า Total air exchange rate จะอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่ง นาทีนะครับ อันนี้คือข้อกำหนดนะครับ ข้อกำหนด สอง ข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับ อันนี้คือข้อกำหนดที่เราจำเป็นที่ต้องทำในโรงเรือนระบบ อี แว๊ป ก็คือความเร็วลมสูงสุดนะครับ จะต้องอยู่ที่ประมาณ หกร้อย ฟุตต่อนาทีนะครับ หรือว่าประมาณ สาม เมตรต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ air exchange rate จะไม่เกิน หนึ่ง นาที นะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือการคำนวณกำลังของพัดลมสูงสุดนะครับ fan capacity แล้วก็คำนวณจำนวนของพัดลมที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับ ที่ความเร็วสูงสุด สาม เมตรต่อวินาที หรือ หกร้อย ฟุตต่อ นาทีนะครับ บางทีเราอาจจะเห็น หกร้อย ฟุต หรือว่า หกร้อย ลูกบาศก์ฟุตนะครับ มีค่าเหมือนกันนะครับ ทีนี้พัดลมที่เราจะต้องใช้นะครับ ในตัวอย่าง ในตัวอย่างเนี่ยผมเลือกใช้พัดลมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่สิบแปด นิ้ว นะครับ ซึ่งพัดลมขนาด สี่สิบแปด นิ้วเนี่ยนะครับ ผมไปดูสเปคมัน สเปคของพัดลมตัวนี้นะครับ หรือว่า fan capacity ของตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ หกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อนาที นะครับ เราจะสังเกตได้ว่าบางทีมันอาจจะมีลูกบาศก์เมตร มันอาจจะมีลูกบาศก์ฟุต ต่อนาทีต่อวินาที เพราะฉะนั้นเราอย่างงงกับหน่วยนะครับ เราต้อง ตั้งสติให้มัน แล้วเราค่อยคำนวณเอา นะครับสำหรับตัวอย่างของพัดลมตัวนี้ที่ผมเอาเอาตัวอย่างมาเนี่ยนะครับ ก็คือกำลังของพัดลมจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อนาที ซึ่งดูได้จาก performance sheet ของพัดลมยี่ห้อนั้นๆ รุ่นนั้นๆนะครับ ทีนี้กำลังของพัดลมที่เราต้องการ อันนี้คือเราจะต้องคำนวณแล้วนะครับ สูตรในการคำนวณกำลังพัดลมที่เราต้องการนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับพื้นที่หน้าตัดของโรงเรือน คูณด้วยความเร็วสูงสุดที่เราต้องการ นะครับ ความเร็วสูงสุดที่เราต้องการนะครับ ก็คือ สี่สิบแปด ตารางเมตร คูณด้วย สาม เมตรต่อวินาที นะครับ สาม เมตรต่อวินาที ก็คูณเข้าไปก็กลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นะครับ อันนี้คือพัดลมที่เราต้องการแล้วนะครับ กำลังของพัดลมที่เราต้องการก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ขั้นตอนต่อมา ใน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนี่ ถ้าเกิดเราใช้พัดลมขนาด สี่สิบแปด นิ้วนะครับ หรือว่าใช้พัดลมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรเนี่ย เราจำเป็นต้องใช้พัดลมกี่ตัว ก็คำนวณนะครับ คำนวณง่ายๆนะครับ ก็คือ ต้องปรับหน่วยก่อนนะครับ อันนี้ผมปรับหน่วยให้มันเท่ากัน มันมีสองตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดเราปรับหน่วยให้มันเท่ากันเนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก็คือกำลังของพัดลมที่เราต้องใช้ หารด้วย สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีมาจากไหนนะครับ ก็มาจาก performance sheet นะครับ พัดลมตัวนี้นะครับ มันจะมีการถ่ายเทอากาศได้ หกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีนะครับ หนึ่ง นาทีมีค่าเท่ากับ หกสิบ วินาที นะครับ ก็เอา หกสิบ วินาทีหารเข้าไปก็จะได้เป็น สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ กำลังของพัดลมที่เราต้องการเนี่ยนะครับก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นะครับ เราก็ทำให้มันเป็นนาทีเพราะว่า ข้อมูลของพัดลมเป็นนาทีนะครับถ้าเกิดเราทำให้เป็นนาทีก็คือเราเอาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คูณด้วยหกสิบ หกสิบวินาทีนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คูณด้วยหกสิบก็จะกลายเป็น แปดพันหกร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีแล้วก็หารด้วยหกร้อยลูกบาศก์เมตรต่อนาที ค่าที่ได้ก็คือ สิบสี่จุดสี่ เพราะฉะนั้น โรงเรือนหลังนี้เราจำเป็นต้องใช้พัดลม สิบสี่จุดสี่ ตัว ทีนี้ สิบสี่จุดสี่ มันทำไม่ได้เพราะนั้นมันอาจเราอาจจะต้องจำเป็นจะต้องลดลงมาเหลืออยู่แค่สิบสี่ตัว นะครับเหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดเราเพิ่มพัดลมไปเป็นสิบห้าตัว ปัญหามันก็คือว่าตัวพัดลมเนี่ยมันจะอยู่เป็นตัวเลขที่มันไม่เป็นคู่พอมันไม่พอมันไม่เป็นคู่มันจะติดตั้งยาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราติดตั้งแค่สิบสี่ตัวแน่นอนว่ากำลังของพัดลมเนี่ยมันจะไม่ได้ตามนี้นะครับมันจะต่ำลงมานิดหนึ่งทีนี้ เราต้องมีการตรวจสอบนะครับเราจำเป็นต้องมีการคำนวณย้อนกลับว่าโอเคมันได้ตามนี้ไหมนะครับแต่ในตัวอย่างเนี่ยนะครับผมผมลดลงมาเหลืออยู่แค่สิบสี่ตัวนะครับจำนวนพัดลมที่เราต้องใช้นะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับก็คือการคำนวณค่าการระบายอากาศออกทั้งหมด Air exchange rate ต้องไม่เกินหนึ่งนาที นะครับหรือว่าเกินหนึ่งนาทีหรือไม่มันมีคำถามเพราะฉะนั้น Air exchange rate มีค่าเท่ากับปริมาตรของโรงเรือนหารด้วยกำลังของพัดลมทั้งหมด ก็คือว่าเอา ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรนะครับก็คือปริมาตรของโรงเรือนนะครับตั้งแล้วก็หารด้วยสิบสี่ตัวนะครับพัดลมสิบสี่ตัว คูณด้วยหกร้อยลูกบาศก์ฟุตต่อนาทีนะครับก็คือกำลังของพัดลมค่าที่ได้ก็คือ ศูนย์จุดหกเก้า นาที ก็แสดงว่าไม่ถึงหนึ่งนาทีก็แสดงว่า Air exchange rate ตัวนี้ ใช้ได้ นะครับที่เราคำนวณไว้ใช้ได้ นะครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับก็คือการตรวจสอบความเร็วลมว่าจะได้เท่ากับสามเมตรต่อวินาทีหรือไม่ นะครับอันนี้เป็นการตรวจสอบเป็นการคำนวณกลับเลยนะครับก็คือความเร็วลมจะมีค่าเท่ากับ ความเร็วลมของพัดลมทั้งหมด หรือว่ากำลังของพัดลมทั้งหมดนะครับหรือว่า total fan capacity ทั้งหมดนะครับเป็นลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับหารด้วยพื้นที่หน้าตัดของโรงเรือน ก็จะมีค่าเท่ากับสิบสี่คูณสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหารด้วยสี่สิบแปดตารางเมตรนะครับหรือว่าจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหารด้วยสี่สิบแปดตารางเมตรก็จะมีค่าเท่ากับ สองจุดเก้าสอง เมตรต่อวินาที ค่าที่เราต้องการก็คือสามเมตรต่อวินาทีนะครับในโรงเรือนหลังนี้นะครับถ้าเราคำนวณมาแล้วเราติดตั้งพัดลมที่สิบสี่ตัวนะครับเราจะได้ความเร็วลมสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้าสอง เมตรต่อวินาที นะครับ เราพอใจไหมถ้าเกิดเราไม่พอใจเราไปปรับจำนวนพัดลมขึ้น นะครับแต่เกิดเราพอใจโอเคประมาณนี้ใช้ได้แล้วอันนี้เป็นค่าประมาณ เพราะฉะนั้นการวัดความเร็วลมภายในโรงเรือนเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในโรงเรือนเลี้ยงไก่ของเกษตรกร เราก็สามารถที่จะคำนวณค่าความเร็วลมคร่าวๆได้ โดยเราไปดูขนาดของพัดลม ว่าพัดลมที่เขาใช้เนี่ยนะขนาดของพัดลมเนี่ยนะครับหรือว่า fan capacity ของ ของพัดลมตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็คำนวณเอา โดยใช้พื้นที่หน้าตัดของโรงเรือนมาเป็นตัวในการช่วยในการคำนวณ ทีนี้ เมื่อเราได้จำนวนของพัดลมละ นะครับในโรงเรือนหลังนี้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องดูตำแหน่ง ทิศทางในการวาง ของพัดลม การวางของพัดลมเนี่ยนะครับตำแหน่งของพัดลมและก็ขนาดของช่องอากาศเข้านะครับจะมีผลต่อความเร็วลม แล้วก็การกระจายของลมภายในโรงเรือนนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ความเร็วลมที่ต่ำจนเกินไปนะครับมันจะทำให้การกระจายของอากาศจะไม่ดีการกวนอากาศภายในโรงเรือนจะไม่ดีแล้วมันก็จะเกิดจุดอับเรียกว่า dead spot เกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดความเร็วลมสูงเกินไปมันก็จะทำให้เกิด wind chill effect ที่มากเกินไปเพราะฉะนั้นสัตว์ก็อยู่ไม่สบาย นะครับ ทีนี้การติดตั้งพัดลม ตำแหน่งในการติดตั้งพัดลมนะครับมันก็จะไปสัมพันธ์กับตำแหน่งของการติดตั้งของ Cooling pad อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับผมยกตัวอย่างก็คือภาพบนกับภาพล่าง ภาพบนเนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของความเร็วลมที่พอเหมาะ ภาพล่างนี่เป็นความเร็วลมที่ต่ำนะครับพอความเร็วลมต่ำเนี่ยมันก็จะทำให้การไหลของอากาศจะไม่ดี ทีนี้การติดตั้งพัดลมเนี่ยนะครับมันก็จะมีติดตั้งด้านหลังทั้งหมด หรืออาจจะติดตั้งด้านหลังแล้วก็ถ้าเกิดว่าพื้นที่มันไม่ไม่เพียงพอนะครับอาจจะเยื้องมาทางด้านข้างสองข้างได้ด้วย สองข้างก็คือข้างด้านหลังนะครับ สิ่งที่เราจะต้องคำนวณประการต่อมาก็คือในเรื่องของความต้องการ พื้นที่ของแผ่น Cooling pad ซึ่ง Cooling pad แต่ละโมเดลแต่ละรุ่นนะครับมันจะมีความสามารถในการให้ลมพัดผ่านเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับมันขึ้นอยู่กับองศาของลูกฟูกที่มันเอียงอยู่ ทีนี้ก็บอกว่านะครับความเร็วลมที่เหมาะสมสำหรับแผ่น Cooling pad นะครับจะแตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับการออกแบบของ บริษัทผู้ผลิตวัสดุที่ใช้ทำนะครับแล้วก็ความหนาของแผ่น Cooling pad อันนี้เป็นสิ่งที่มันจะไปกำหนดว่า เราจะใช้ความเร็วลมที่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับในโรงเรือนขนาดยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับกว้างสิบสองเมตรสูงเฉลี่ยอยู่ที่สี่เมตรนะครับก็คือโรงเรือนหลังที่เราคำนวณนี่แหละต้องการความเร็วลมสูงสุดจะอยู่ที่สามเมตรต่อวินาที Air exchange rate ไม่เกินหนึ่ง นาทีนะครับการคำนวณนะครับอันนี้ผมย้อนกลับนิดนึงนะครับขั้นตอนในการคำนวณความต้องการแผ่นพื้นที่ของ Cooling pad นะครับก็คำนวณมาเลยนะครับว่าปริมาตรของโรงเรือนที่เราต้องใช้เท่าไหร่ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบคูณสิบสองคูณสี่เมตรสี่เมตรก็คือความสูงเฉลี่ย ปริมาตรก็อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตร พื้นที่หน้าตัดกว้างคูณสูงนะครับ สิบสอง เมตร คูณด้วย สี่ เมตร ก็จะอยู่ที่ สี่สิบแปด ตารางเมตร ความเร็วลมที่เราต้องการ สาม เมตรต่อวินาที Air exchange rate ไม่เกิน หนึ่ง นาที กำลังของพัดลมหรือว่า total fan capacity ที่เราใช้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบแปด ตารางเมตรนะครับ ก็คือพื้นที่หน้าตัดคูณด้วยความเร็วลมที่เราต้องการก็คือ สาม เมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้นจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ขั้นที่สามก็คือการคำนวณหาพื้นที่แผ่น cooling pad ที่เราต้องการ ทีนี้พื้นที่แผ่นที่เราต้องการ ความเร็วลมที่มันจะต้องผ่าน มันขึ้นอยู่กับชนิด ขึ้นอยู่กับโมเดล ขึ้นอยู่กับบริษัทผู้ผลิต แล้วก็ขึ้นอยู่กับขนาดความหนานะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่าง ผมยกตัวอย่างว่าผมไปเจอแผ่น cooling pad มาแผ่นหนึ่งนะครับ ผมใช้แผ่น cooling pad ที่มีความหนาประมาณ สิบห้า เซนติเมตรนะครับ หรือว่า หก นิ้ว ความเร็วลมที่เหมาะสมสำหรับ cooling pad ชุดนี้นะครับ จะไม่เกิน หนึ่งจุดแปด เมตรต่อวินาทีนะครับ หรือว่าประมาณ สามร้อยห้าสิบ ฟุตต่อนาที การติดตั้ง cooling pad นะครับ จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ cooling pad หนึ่ง หนึ่งแผ่นเนี่ยนะครับ จะมีความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตร หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ แผ่น cooling pad ที่เขามีขายอยู่ในท้องตลาด เขามักจะมีความกว้างประมาณ สามสิบ เซนติเมตรนะครับ สูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร อันนี้คือขนาดที่เขามักจะนิยมทำจำหน่ายกัน ทีนี้ความต้องการแผ่น cooling pad นะครับ ความต้องการพื้นที่ของแผ่น cooling pad ว่าเราต้องการเท่าไหร่ ก็คือเราจะต้องใช้ total fan capacity นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ หารด้วย หนึ่งจุดแปด เมตรต่อวินาที ก็คือความเร็วลมที่เหมาะสมที่จะพัดผ่าน cooling pad ชุดนี้ ก็มีค่าเท่ากับ แปดสิบ ตารางเมตรนะครับ แปดสิบ ตารางเมตร ทีนี้ แปดสิบ ตารางเมตรเนี่ยนะครับ ก็จะเอามาหารด้วย หนึ่งจุดห้า เมตร ก็คือความสูง ความสูงของ cooling pad นะครับ ก็จะมีค่าความยาวของ cooling pad เท่ากับ ห้าสิบสามจุดสามสาม เมตรนะครับ หรือถ้าเกิดเราตีเป็นตัวเลขกลมๆ ก็คือ ห้าสิบสาม เมตร ทีนี้การติดตั้งแผ่น cooling pad เราต้องนึกว่าแผ่น cooling pad นะเราจะต้องติดตั้ง สองด้านของโรงเรือนก็คือด้านหน้าสองด้าน เราติดตั้งด้านหน้าของโรงเรือนด้านใดด้านหนึ่งไม่ได้นะครับ เราจะต้องติดตั้งสองด้านเป็นอย่างน้อยนะครับ ผมยกตัวอย่างถอยกลับมานิดนึงนะครับ เราอาจจะติดตั้งด้านข้างด้านหน้าสองด้าน หรือเราอาจจะแบ่งมาติดตั้งสามด้านก็ได้นะครับ ด้านด้านข้างสองด้านที่อยู่ส่วนหน้า แล้วก็ด้านหน้าสุดของโรงเรือน การติดตั้งแผ่น cooling pad ด้านหน้าสุดของโรงเรือนเนี่ย มันจะทำให้เกิด dead spot หรือว่า dead air space ภายในโรงเรือนนี่น้อยมาก แล้วก็ประสิทธิภาพในการทำความเย็นจะดีนะครับ เนื่องจากว่าลมมันจะพัดผ่านผ่าน cooling pad เข้ามา แล้วก็มันก็จะไปหาพัดลมโดยตรงนะครับ มันจะผ่านไปเลยนะครับ มันจะดีกว่า แต่ว่าพื้นที่ด้านหน้าของโรงเรือนเนี่ยมันจะมีอยู่น้อยนะครับ มันจะพื้นที่ด้านหน้ามันขึ้นอยู่กับความกว้างของโรงเรือนนะครับ ซึ่งโรงเรือนหลังนี้ในตัวอย่างก็คือกว้างแค่ สิบสอง เมตรนะครับ เพราะนั้นอันนี้ผมยกตัวอย่างเราติดตั้งด้านหน้า ของโรงเรือนนะครับที่เป็นด้านข้างสองข้างทีนี้การติดตั้งด้านข้างสองข้างเราจะต้องหารสอง นะครับก็คือความยาวของ Cooling pad จะอยู่ที่ห้าสิบสามเมตรนะครับถ้าเราจะติดตั้งสองข้างเราก็จะแบ่งครึ่งก็คือห้าสิบสามหารด้วยสองก็จะเป็น ยี่สิบหกจุดห้า เมตรนะครับโดยประมาณนะฮะ ยี่สิบหกจุดห้า เมตรอันนี้คือความยาวของแผ่น Cooling pad ทั้ง สองข้าง นะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงนะครับนิดเดียวเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าแผ่น Cooling pad เนี่ยนะครับความกว้างของแผ่น Cooling pad โดยปกติที่ก็มีขายอยู่เนี่ยก็จะขายเป็นก้อนเขาเรียกเป็นก้อนนะครับก็คือเป็นชิ้นหนึ่งเซลล์หนึ่งเซลล์หนึ่งเซลล์แล้วว่าหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นนะครับความกว้างของของ Cooling pad เนี่ยโดยปกติที่เขาจำหน่ายอยู่ก็มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ สามสิบเซนติเมตรนะครับหรือว่าหนึ่งฟุตนะครับหรือว่าสิบสองนิ้วนะครับเพราะฉะนั้น ยี่สิบหกจุดห้า มันจะต้องหารด้วย สามสิบแล้วมันจะเป็นกี่ชิ้นก็ คำนวณเอานะครับ ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำที่จะต้องนำมาใช้ในระบบทำความเย็นด้วยไอน้ำเนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีการบริหารต้องมีการจัดการนะครับวัตถุประสงค์ในการใช้ปั๊มน้ำก็คือจะต้องดึงน้ำจากแท้งน้ำสำรองนะครับดึงขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไปปล่อยไว้บนแผ่น Cooling pad ให้กระจายให้ทั่วนะครับแล้วก็น้ำที่ปล่อยกระจายข้างบนเนี่ยนะครับมันก็จะไหลลงมาตามแรงโน้มถ่วงของโลกลงมาสู่ด้านล่างมันก็จะไหลผ่านแผ่น Cooling pad มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วแผ่น Cooling pad มันก็จะดูดซับน้ำเก็บไว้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 จนอิ่ม แล้วน้ำที่เหลือมันก็จะลงในท่อลงไปในรางระบายน้ำแล้วก็มันก็จะไหลลงไปสู่ แท้งน้ำ ที่เป็นแท้งสำรอง นะครับทีนี้การทำงานของปั๊มน้ำเราจำเป็นที่ต้องควบคุมด้วยอุปกรณ์อัตโนมัตินะครับก็โดยปกติปั๊มน้ำจะถูกควบคุมโดยเทอร์โมสแตทซึ่งเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิที่อยู่ภายในโรงเรือน แล้วก็ในโรงเรือนระบบใหม่นะครับการทำงานของปั๊มน้ำเนี่ยนะครับเขาจะใช้ ชุดในการควบคุมความชื้นเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับถ้าเกิดว่าความชื้นสูง ปั๊มน้ำก็จะไม่ทำงานแต่ถ้าเกิดว่าความชื้นต่ำเมื่อไหร่ปั๊มน้ำก็จะเริ่มทำงานนะครับเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าวัดอุณหภูมิถ้าเกิดอุณหภูมิสูงถึงจุดที่กำหนดปั๊มน้ำจะทำงาน แต่ถ้าเกิดอุณหภูมิสูงถึงจุดที่กำหนดแต่ความชื้นสูงปั๊มน้ำจะไม่ทำงาน พัดลมทำงานอย่างเดียวนะครับ